โย สวัสดีทุกคนนะครับ ผม The Ozzy สตรีมเมอร์เกม Legends of Runeterra ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Regions of Runeterra ครับผม ซึ่งใน EP นี้ก็จะเป็น EP สุดท้ายสำหรับรายการนี้แล้วนะ ก็หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ พี่แบงค์ Viper Pro ได้พาพวกเราไปรู้จักกับ Region Bilgewater กันแล้วเนี่ย ในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาพูดคุย และทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Region ใหม่ล่าสุดของเกม Legends of Runeterra Bandle City นั่นเองครับ
Teemo, sound off!
Well, not this fly boy.
Teemo!
Bandle City บ้านเกิดของเหล่ายอร์เดลดินแดนแห่งเวทมนต์ที่ตั้งอยู่นอกโลกแห่งวัตถุและอยู่เหนือกฎแห่งกาลเวลา ว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่มีมนุษย์เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีโอกาสได้เข้าไป และมีชีวิตรอดกลับมาเล่าเรื่องราวต่างๆที่พวกเขาได้พบเจอในดินแดนแห่งนั้น ในขณะที่มีผู้คนอีกมากมาย ที่เมื่อได้เข้าไปแล้ว ก็ไม่มีโอกาสได้กลับออกมาอีกเลย จุดแข็งของ Bandle City นะครับ Bandle City นั้นเป็น region ที่เต็มไปด้วยยอร์เดลมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอร์เดลผู้ติดตาม ไปจนถึงเหล่ายอร์เดลแชมเปี้ยนที่พวกเราคุ้นเคยกันดี และณปัจจุบันนี้ Bandle City ยังเป็น region เดียวที่มี unit แบบ Multi Region ที่เป็นอย่างนี้ได้ก็เพราะว่าในเนื้อเรื่องเหล่ายอร์เดลมีความสามารถในการเดินทางผ่านประตูมิติ ไปยังสถานที่ต่างๆในโลก Runeterra ได้อย่างอิสระ ส่งผลให้ในเกมนะครับเหล่ายอร์เดลเป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่เผ่าที่มี tag Multi Region และอีกหนึ่งลักษณะนิสัยสำคัญเลยของเหล่ายอร์เดลก็คือความชอบแกล้งนะครับ พวกเขาชอบปั่นป่วนศัตรูของพวกเขา ส่งผลให้การ์ดใน region ของพวกเขาเนี่ยเต็มไปด้วยการ์ดป่วนมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดอย่าง Prank Pokey Stick หรือว่าการ์ดขัดสุดแสนจะน่ารำคาญเนี่ย Minimorph และถึงแม้ว่าค่า status ของ unit ใน region นี้จะน้อยเมื่อเทียบกับ unit จาก region อื่นๆ แต่ว่าสิ่งที่พวกเขามีก็คือจำนวนและทีมเวิร์ก เนื่องจากการ์ดใน region Bandle City นั้นเต็มไปด้วยการเสกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเสกการ์ดขึ้นมาเล่นบนมือ หรือว่าการเสก unit ลงไปเพิ่มบนบอร์ด แถมยังมีการ์ดสุดแสนสำคัญอย่าง The Bandle Tree ที่จะมาช่วยให้การปิดเกมของ region นี้กลายเป็นเรื่องง่ายดายอีกด้วย การมาของ Bandle City นะครับส่งผลให้เกิด deck เก่งๆ deck แปลกๆ ขึ้นมามากมาย แต่ว่ามีหนึ่ง deck ครับผมที่โดดเด่นเหนือ deck อื่นๆ นั่นก็คือ deck ต้นไม้แห่งเวทมนต์ The Bandle Tree นั่นเอง ซึ่งวิธีชนะของ deck นี้ก็ง่ายๆเลยครับผม ขอเพียงแค่เราสามารถลง unit ได้ครบจากทั้ง 10 region เราก็จะเป็นฝ่ายชนะเกมไปเลยทันที ซึ่งสิ่งที่จะมาทำให้เราสามารถลง unit ได้ครบ 10 region นั้น ก็คือการ์ด Multi Region ที่มีอยู่มากมายใน Bandle City รวมไปถึงการ์ดที่มีความสามารถในการเสก unit ขึ้นมาอย่าง Looping Telescope หรือว่า The Bandle City Mayor รวมไปถึงความสามารถของตัว Bandle Tree เองด้วยนะครับ เอาจริงแล้ว deck The Bandle Tree นะครับเป็น deck ที่สามารถเล่นกับ region อื่นๆ ได้อย่างยืดหยุ่นและหลากหลายมากๆ เพราะว่าการ์ดส่วนมากใน deck นั้นเป็นการ์ดที่มาจาก region Bandle City อยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องการมาเสริมใน deck นี้ก็คือพลังในการป้องกัน และพลังในการยื้อเกม เพื่อที่จะรอให้เราสามารถลง unit ได้ครบทั้ง 10 region และรอจนกว่า The Bandle Tree จะสามารถปิดเกมให้เราได้ ซึ่งการ์ดที่เราจำเป็นต้องหาในต้นเกมของ deck นี้ก็คือการ์ดอย่าง Looping Telescope และการ์ดอย่าง The Bandle City Mayor เพื่อที่เราจะได้มีความสามารถในการเสกการ์ด unit จาก region อื่นๆขึ้นมา เพื่อที่จะใช้เล่นและใช้ยื้อเกมจนกว่าเราจะสามารถจั่ว The Bandle Tree เจอ ในบางครั้งเราอาจจะโจมตีปกติแล้วก็ชนะฝั่งตรงข้ามไปเลยก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่ง The Bandle Tree เพราะว่า deck นี้นั้นมีความสามารถในการลงบอร์ดที่เยอะและเร็วมากๆครับผม โดยสรุปแล้วนะครับ Bandle City เป็น region ที่เก่งมากๆใน meta ปัจจุบัน อุดมไปด้วยการ์ดดีๆ มากมาย และมีทางเลือกหลากหลายในการจัด deck นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับ deck The Bandle Tree เพียงแค่ deck เดียวเท่านั้น แต่ว่าอย่างไรก็ตาม deck The Bandle Tree ก็เป็นหนึ่งใน deck ที่ popular ที่สุดของ region นี้ ยกตัวอย่างเช่น ในรอบการคัดเลือก World ที่ผ่านมา deck The Bandle Tree เป็นหนึ่งใน deck ที่ผู้คนหยิบไปเล่นไปแข่งมากที่สุด และนี่ก็คือ deck list ที่ผมอยากให้ทุกคนได้นำไปลองกันครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ติดตามรายการ Regions of Runeterra กันมาโดยตลอด ก็ถ้าใครสนใจอยากให้มีรายการดี ๆ แบบนี้ หรืออยากดูรายการแบบไหน ก็สามารถทิ้ง feedback ไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ในวันนี้ผม The Ozzy ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมาก ๆ จริง ๆ ครับ